สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเสียงแจวแจวยายลินมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับอ้ายพี่สุผู้สุคนทั้งแดนไกลแดนไกลอ่าสู่หม่องสู่แจเข้ามาสู่บ้านน้อยยายลินรับฟังเรื่องราวคนสู้ชีวิตแล้วก็อ่าแง่คิดมุมมองอ่าชีวิตหลากหลายในทางฝั่งต่างแดนก็ดีทางฝั่งไทยก็ดีเนาะค่ะเนาะยายลินก็มีเรื่องราวหลากหลายมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็กราบขอบพระคุณหลายหลายถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เข้ามาติดตาม เข้ามาแสดงความคิดเห็นอ่าให้ยายลินได้อ่านค่ะมีความสุขหลายหลายค่ะที่ได้เห็นอ้ายน้องลุงป้าอาวอาเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะอ่ายายลินก็ขอโทษขออภัยไว้เทื่อว่าบางคลิปบางตอนยายลินอ่านบ่ได้ตอบคอมเมนต์ครบเบิดสุผู้สุคนก็กราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อลางเทื่อยายลินฟ้าวฟังเฮ็ดงานยายลินก็ตอบคอมเมนต์บ่ทันลางเทื่อก็กดแต่หัวใจไว้แต่ว่าก็มีโอกาสเข้าไปหาพี่หาน้องส่งกำลังแรงใจอ่าตอบคอมเมนต์ได้ไวเท่าใดยายลินก็สิเฮ็ดเท่าที่สิเฮ็ดได้นะคะ ตรงนี้ก็ขออภัยกันไปแล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง <laughs> พี่น้องคะมื้อนี้มื้อนี้ยายลินมีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอ่าถึงเรื่องราวอ่าบางช่วงบางตอน อันนี้ยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำเนาะค่ะเนาะว่าเทื่อว่าอ่าอาจสิบ่ถูกอกถูกใจ แต่ว่าก็สิเป็นข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆ มาให้สายฝอฟังเนาะค่ะเนาะว่าอ่าอีหล่าเพิ่นว่า อั่นเอื้อยอยู่กับฝรั่งมาตั้งหลายปี อั่นเพิ่นเพิ่นอั่นอยู่เมืองไทยนำแหมเออก็ดูแลกันไปบาดนี้ บัดเพิ่นตายเอื้อยสิได้อิหยังบ่เออเอื้อยสิเฮ็ดจั่งใดเอื้อยจั่งสิได้เออเอื้อยสิได้ค่าใช้จ่ายค่าชดเชยอิหยังแหน่บ่เออในเมื่อสายฝอสงสัยมาจั่งซี้ขอขอความรู้ขอคำถามมายายลินก็อยากสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังในมุมมองที่ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะ ในกรณีที่เฮาได้ลูกได้ผัวนี่เนาะค่ะเนาะอ่าได้ผัวต่างชาตินี่ล่ะค่ะ เพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนำเฮานี่จะด้วยที่เกษียณงานแล้วก็ดี หรือว่าเป็นอ่าคนวัยกลางคนก็ดีเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเฮาอ่ากับสาวไทยนี่ค่ะ แต่ว่าอยู่กันในฐานะหมู่ฐานะผู้บ่าวผู้สาว ฝรั่งนี่ถ้าเขาบ่ได้จดทะเบียนสมรสกับเฮานี่เฮาบ่ได้เป็นเมียเพิ่นเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่กับเฮาเพิ่นเอิ้นว่า girlfriend boyfriend ค่ะพี่น้องคะหรือว่า partner เนาะค่ะเนาะเป็นคู่ผู้บ่าวผู้สาวกัน อ่า บ่ได้เป็นสามีภรรยานะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้วเพิ่นสิอยู่กับเจ้าจักปี ในช่วงที่เพิ่นอยู่กับเจ้านี่ อ่า เพิ่นมีการปฏิบัติอิหยังดีกับเจ้าแหน่บ่ ได้สร้างได้แปลงได้เฮ็ดอิหยังให้เจ้าแหน่บ่ ในฐานะที่เจ้า อ่า เป็นผู้ดูแลเพิ่น อยู่กินนำเพิ่นค่ะ ในเมื่อรับเราเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว ถึงเราจะไม่ได้เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย ใน ใน ในมุมมองของ ของเราแล้ว คันว่าได้อยู่นำไผแล้ว เราก็เอิ้นว่าผัวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ได้สร้างได้แปลง ได้เลี้ยงได้ดูเราแหน่บ่ ได้ต่อยอดชีวิตให้เราแหน่บ่ เออ บ่แม่นว่ามาอยู่นำเราซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เออ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกใจของ ของ ของอ้ายน้องอีกล่ะว่าสิสะดวกใจที่สิใช้ชีวิตกับฝรั่งผู้นั้นแบบใด อันนี้ยายรินบ่ทันได้ว่า อ่า ไปเปรียบเทียบให้ผู้ใดเด้อค่ะเด้อ ยายรินเว้ารวมรวมค่ะ อ่า ขึ้นอยู่กับว่าฝรั่งเพิ่น เพิ่นไปต่อยอดแบบใด เพราะว่าคนต่างชาตินี่เวลาไปอยู่เมืองไทยเราแม่นบ่คะ อ่า เพิ่นสิมีเงินน้อยเงินหลาย เราก็บ่รู้นำเพิ่น คันเพิ่นบอกเราก็รู้ เพิ่นบ่บอกเราก็บ่รู้แม่นบ่ แต่ว่ายามเจ็บยามเป็นขึ้นมานี่ก็แม่นเราเดะเป็นผู้เบิ่งผู้แยงเพิ่นน่ะ อาหารการกินต่างต่างเพิ่นก็อาศัยเราเดะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็อาศัยคนไทยเรา เมียไทยเรานี่ล่ะ ด้วยความที่ว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยน่ะมันบ่มีความกดดันหลายเท่าอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ความอิสระมันหลายพี่น้องคะ ความอิสระมันหลาย ดังนั้นแล้วฝรั่งที่เกษียณงานแล้วนี่ ส่วนใหญ่แล้วนี่เบนเข็มไปเอเชียเบิดเดะพี่น้อง ค่ะ ไปหาสาวสาวทางบ้านเราพู้นล่ะ ลงหลักปักฐานทางบ้านเรา ถามว่าดีบ่ ก็ดีค่ะ ดีอยู่ อั่น หลายหลายท่านบ่ต้องมาสู้ชีวิตอยู่ต่างแดน คือจั่งหลายหลายคนที่สู้อยู่นี้ สู้อยู่บ้านเราอย่างน้อยก็หนึ่งสภาพอากาศก็ดี สองอาหารการกินคันเราอยู่เป็น อ่า ประหยัดแหน่เราก็อยู่ได้ หรือว่า อ่า เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนคือจั่งช่องพี่มองนั่นน่ะ ช่องพี่มองกับพ่อใหญ่โรเจอร์นั่น เลาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนแล้วฝรั่งแฟนเลาก็กินง่าย อันนั้นก็เป็นคู่ชีวิตที่น่ารักน่าแพงน่าชื่นชม อ่า ชื่นชมที่เพิ่นปรับตัวเข้ากันได้แล้วก็อยู่กันแบบ ง่ายง่ายอีหลี อันนี้ชื่นชมค่ะพี่น้องคะ บัดนี้หลายหลายคู่ก็ ก็บ่ได้เป็นจั่งซั้นนะคะ หลายหลายคู่ก็ มีปัญหาทางการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายบ่ค่อยโอเคพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วค่ารักษาพยาบาลต่างต่าง การประคองชีวิตที่อยู่ในเมืองไทยนี่ ทุกอย่างแล้วส่วนใหญ่สิขึ้นอยู่กับแฟนคนไทยนะคะ ขึ้นอยู่กับเมียคนไทย บาดทีนี้ เอ้า อ้าว ลูกเต้าเพิ่นอยู่นี่แม่นบ่พี่น้อง ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นมีลูกมีเต้านี่ ลูกเต้าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็สำบายเตยเวยแหล้วพี่น้อง เพิ่นมีคนเบิ่งพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อั่น ปกติแล้วฝรั่งเพิ่นบ่ได้หัวซากันเดะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ได้มานั่งเลี้ยง เลี้ยงกันคือจั่ง คนเอเชียเราเดะ คนเอเชียเราส่วนใหญ่นี่ อ่า พอได้กินได้อยากหรือว่าดูแลพ่อแม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นบ่ได้เป็นจั่งซั้น ส่วนใหญ่แล้วน่ะค่ะเพิ่นก็หากินไผกินมัน เพิ่นก็ดีใจแล้วมีคนเบิ่งพ่อเบิ่ง เบิ่งพ่อเบิ่งดูแลพ่อเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะ ส่วน อือ อ่า ทรัพย์สินต่างต่างก็ต้องเป็นผู้ลูกผู้ถูกกฎหมายพี้แหล้วได้ หรือว่าเมียที่เคยแต่งงานจดทะเบียนสมรส เออ บางคนเพิ่นบ่ได้หย่ากันเดะพี่น้อง เพิ่นเลิกกันซื่อซื่อ เพิ่นเลิกกันแล้ว ฝรั่งเฒ่าหรือฝรั่งหลายหลายคนนี่ก็สิเบนเข็มกลับไปเมืองไทยไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้สาวบ้านเรา มันง่ายดีพี่น้องคะ มันง่ายดี ดังนั้นแล้วสถานะการ อ่า สถานะทางด้านกฎหมายต่างต่างเมียเก่าอดีตของเมียเขายังมี ยังมีผลพลอยได้ในทรัพย์สินหรือว่า อ่า เพนชันต่างต่างถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นเสียชีวิตลงนะคะ แล้วก็ลูกของเพิ่นค่ะ ดังนั้นแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นหลายหลายอย่างก็คือ อ่า สาวไทยเรานี่ เออ เป็นหยังฉันอยู่กับฝรั่งตั้งเป็นเก้าปีสิบปี เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ดูแลให้หมดซุอย่าง แต่ว่าฉันบ่เคยได้ไปอยู่ต่างประเทศเดะ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่เคยมาหาฉันจักเที่ย เออ บัดนี้มาตายอยู่นำฉันนี่ เอ้า หัวใจวายตายหยังตายฉันสิเฮ็ดจั่งใด ฉันสิได้ ฉันสิได้อิหยังแหน่บ่ ฉันก็เป็นเมียผู้หนึ่ง อ่า ในความรู้สึกของ ของคน คนสาวเอ๋ยเราเนาะค่ะเนาะ ว่าฉันก็เป็นเมียผู้หนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่น้องคะ อ่า แม่นอยู่เจ้าใช้ชีวิตนำเลาเป็นเก้าปีสิบปี เออ ก็ญ้อนว่าเอาเป็นลูกเป็นผัวแล้วก็เบิ่งแยง อ่า ดูแลกันไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าบัดยามฝรั่งตายนี่เจ้าบ่ได้อิหยังเดะพี่น้อง บ่ได้อิหยังพี่น้องคะ เพราะว่าเจ้าบ่ได้มีสถานะ อ่า ทางด้านกฎหมายใดใดทั้งสิ้นนะคะ บ่ได้มีสถานะทางด้านกฎหมายบ่ว่าสิเป็น อ่า ใบสมรสอิหยังก็แล้วแต่ที่บ่งบอกว่าเราสิมีสิทธิ์ได้นะคะ ในกรณีที่ฝรั่งไปตายอยู่เมืองไทย อ่า โดยที่บ่ได้เฮ็ดอิหยังไว้เลย เออ บางเที่ยหัวใจล้มเหลว เบาหวานขึ้นจั่งซี้พี่น้อง คนมีอายุนี่ก็สิ สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง สิส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ อ่า เราบ่ได้หยังแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้มีสถานะเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้ทางด้านกฎหมาย ผู้ได้ก็แม่นลูกเมียเก่าเพิ่นพู้นแหล้วพี่น้องจ๋า บัดนี้เอ้าผู้ดำเนินการ อั่น แจ้ง แจ้งสถานทูตแม่นไผก็แม่นเราแหละพี่น้อง แม่นเราพี่น้องจ๋า ค่ะ คันบ่คิดมากก็ต้องเฮ็ด อั่น ไปพู้นแหล้วไปแจ้งสถานทูตประเทศนั้นนั้น อ่า ในประเทศไทยเรานั่นแหล้ว สถานทูตของประเทศนั้นที่อยู่ประเทศไทย ไปแจ้งเพิ่นเดี๋ยวทางสถานทูตเพิ่นก็มาจัดการคนของเพิ่นเอง เออ อาจสิเป็นเอาศพกลับหรือว่า เอ่อ เผากลับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเฮาเด้บาดนี้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายต่างๆ เอ้า คนตายทั้งคน เออ บ่แม่นหมูหมากาไก่พอสิเอาไปฝังก้นจึบๆโลด บ่แม่นค่ะ แฮ่งเป็นคนต่างชาติค่ะพี่น้องคะ ค่อนข้างสิยากใจเฮาแหน่จักหน่อยในกรณีที่เฮาใช้ชีวิตอยู่กับชาวต่างชาติแล้วบ่ได้มีความชัดเจน บ่ได้จดทะเบียนสมรส บ่ได้มีอิหยังเลย อยู่นำกันฉัน อ่า อืม คู่รักทั่วไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายามเป็นยามตายขึ้นมาผู้ยากแม่นเฮาค่ะพี่น้องค่ะ บางคนถึงกับเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้เป็นสินเอามา อ่า เบิ่งมาแยงในส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผัวฝรั่งบ่ได้จกได้ควักให้นะคะ ในยามใช้ชีวิตอยู่นำกันก็หุงหาอาหารเจ้ากินอันนั้นบ่ข้อยกินอันนี้บ่ก็เป็นความสุขของคนสองคนไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผัดยามเป็นยามตายขึ้นมาผู้ยากก็แม่นเฮานี่ล่ะพี่น้องคะ เจ้าสิได้หยังบ่ อันนี้ยายลินก็สิเว้าตามที่ยายลินรู้นะคะ เฮาก็บ่ได้หยังแล้วพี่น้อง เฮาสิเอาอิหยัง เอาใบอิหยังไปร้องขอเอาค่ะ ค่ะ สิทธิ์อิหยังล่ะ สิทธิ์อิหยังของเฮาที่เฮาสิไปร้องขอเอาจาก เอ่อ จากสามีที่เฮาเอิ้นว่าสามีนี่ เออ เฮาสิเอาสิทธิ์อิหยังไปเอานำเพิ่นพี่น้อง ในเมื่อใบทะเบียนเฮาก็บ่มี หลักฐานอิหยังเฮาก็บ่มีต่างๆ ก็คืออยู่ซื่อๆ อยู่ถิ่มเวลาไปซื่อๆพี่น้องคะ นี่คือในกรณีที่ฉันอยู่กับฝรั่งมาตั้งเก้าปีสิบปี ฝรั่งตายฉันจะได้อะไรบ้างไหม ทำไมฉันไม่ได้อะไรเลย ค่ะ ค่ะ ก็บ่ได้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มี อ่า ความชัดเจน เฮาบ่ เฮาบ่ได้เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกับเขา เฮาก็เลยบ่มีโอกาสที่สิได้อิหยังจักอย่างนะคะ อย่าเว้าเด้อว่า ว่าบ่อยากได้อิหยังน่ะ อย่าเว้าเด้อค่ะ อยู่ อยู่สร้างอยู่แปลง บ่ว่าสิผัวฝรั่งหรือผัวคนไทย อยู่สร้างอยู่แปลงนำกัน ก็อยากมีอันนั้นอยากมีอันนี้ตามธรรมชาติของคนเนาะค่ะเนาะ ตามธรรมชาติของคนค่ะ คันบ่อยากได้อยากดีก็อยู่ผู้เดียว เออ หากินซื้อมื้อไปคือยายลินนี่ บ่ยุ่งบ่เกี่ยวอิหยัง แต่ว่าถ้าเฮาใช้ชีวิตกับผู้ใด หนึ่ง ความสุขเฮาก็ต้องการล่ะ ความเข้าใจ ความฮัก ความแพงเฮาก็ต้องการล่ะ ความ support เฮาก็ต้องการล่ะพี่น้อง เอาผัวไผบ่อยากได้ความ support ให้เว้าแหน่เถาะ เออ ให้เว้าแหน่ เออ เอา เอาผัวมาแล้วเฮาก็ต้องการความ support เนาะค่ะเนาะ เอา ตะล้มหายตายจากกันไป เอา เฮาก็สิได้แหน่ตั่ว ค่าเอาไปจี้พี่น้องค่ะ ค่าเอาไปจี้เนาะค่ะเนาะ อื้อ เว้าจั่งซี้ล่ะโลดอะ ค่าเฮ็ดศพเฮ็ดอิหยังทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้น ต้องใช้เงินทั้งนั้นพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกับฝรั่ง แล้วเราไม่มีความชัดเจนแบบนี้ ให้คิดถึงมื้อที่เพิ่นสิจากไปเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มันสิยากเฮาผู้จั่งหนึ่งเป็นหนี้เป็นแสนพู้นเด้พี่น้อง อันนี้ประสบการณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าสิมีไผเว้าหรือเปล่าอันนั้น ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสิสูงแหน่บ่ว่าสิอ่ากรณีใดๆถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะคนบ้านเราก็ยังว่าเกลือบ่มีข้าวสารบ่มีอันนั้นอันนี้หรือว่าเอาไปวัดเอ่อขอให้ผู้ใหญ่บ้านกรรมการนู่นนี่นั่นเอาซอยแหน่ศพอนาถาหรือว่าไปเราก็ช่วยเหลือกันได้หม้องนี้แม่นบ่แต่กับฝรั่งนี่มันสิมีความสลับซับซ้อนหลายกว่าคนคนไทยนำกันนะคะดังนั้นแล้วสาวๆท่านใดที่มีความอ่า ข้องใจเรื่องนี้ว่าเป็นหยังฉันคือบ่ได้อิหยังก็เพราะว่า คุณไม่ได้มีความเอ่อเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายใดๆทั้งสิ้น กับผู้ชายคนนั้นคุณก็เลยบ่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินหรือว่าเงินอ่าเบี้ยบำนาญอันใดจักอย่างจักสิ่งนะคะอันนี้เราก็เอามาเว้าสู่กันฟังเป็นอ่าเป็นเป็นสิ่งเตือนใจว่าถ้าเราสิร่วมชีวิตกับไผสักคนหนึ่งอย่าลืมนะคะ Security ให้ตัวเองบ้างไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ของเรานะคะพี่น้องคะอย่าลืมว่าเรายังต้องกินต้องใช้ยังต้องดูแลตัวเองนะคะเราดูแลเขาเขาก็ดูแลเราดูแลซึ่งกันและกันไปเมื่อเมื่อใดเมื่อหนึ่งเขาล้มหายตายจากอย่างน้อยเราก็ยังมีติดตีนติดมือหรืออันนั้นอันนี้บ้างไว้ให้เราต่อยอดในวันข้างหน้านะคะค่ะบ่ว่าเจ้าสิอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้เจ้าได้สู้ได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆแล้วก็ได้มีอ่าชีวิตที่สดใสหรือว่าฟังคลิปยายลินแล้วได้แง่คิดอันใดแหน่ไปไป ปรับใช้เปลี่ยนใช้ในในมุมของเจ้าก็แฮ่งดีค่ะพี่น้องคะค่ะคลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องคะยายลินก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบค่ะพี่น้องก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่ด้านใดด้านหนึ่งให้พี่ให้น้องอ่าบ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่พี่น้องจ๋าบ๊ายบาย